ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดร.กุลวรรณโสรัตน์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ ตอนนี้ก็ศึกษาวิจัยเกี่ยวกับขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็ขยะชิ้นต่างๆ แล้วก็การแปรรูปขยะเพื่อเพิ่มมูลค่าค่ะ คือตรงนี้นะคะในพื้นที่ของเรานะคะก็จะมีการรื้อแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์อยู่ในหลายพื้นที่นะคะ แล้วจากการวิจัยเราก็พบว่าพลาสติกบางส่วนที่ไม่สามารถขายได้ แต่ว่าที่เราสนใจเรื่องโฟมนี่เนื่องจากโฟมจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็มีปริมาณมากนะคะในตู้เย็นแต่ละอัน ก็เฉลี่ยประมาณ4 ถึง 10 กิโลกรัมนะคะของโฟม เพราะฉะนั้นการกำจัดนี่จะเป็นเรื่องยากมาก แล้วถ้าสมมติว่าเราหาวิธีแก้ไขไม่ได้ ชาวบ้านก็อาจจะจัดการด้วยวิธีง่ายๆ เช่นการเผาซึ่งจะเกิดมลพิษมากค่ะ ขยะโฟมนี่นะคะจะเจอในพื้นที่รื้อแยกขยะอิเล็กทรอนิกส์ก็คือในพื้นที่เนี่ยจะมีการรับซื้อของเก่าที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าที่เสียแล้วที่ไม่ใช้แล้วเขาก็มาจะมารื้อแยกเพื่อเอาวัสดุที่มีค่า เช่นโลหะพลาสติกนะคะแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆอะไรต่างๆ แต่ว่าอย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ว่าเวลารื้อแยกมาแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งส่วนที่ขายได้และก็ส่วนที่ขายไม่ได้ วิจัยของเราเนี่ยนอกจากเราจะสนใจส่วนที่ขายได้สามารถเอาไปรีไซเคิลให้เกิดเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนแล้ว เราก็ยังสนใจส่วนที่ขายไม่ได้ ส่วนที่ขายไม่ได้เนี่ยไม่นิยมขายเพราะว่าราคาต่ำแล้วก็บางทีเนี่ยไม่คุ้มค่ากับการที่จะขนไปขาย แต่ละตู้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยของโฟมเนี่ยประมาณ4 ถึง 10 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนปริมาณเนี่ยถ้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 200 ตู้ เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยอาจจะกล่าวได้ว่าเฉลี่ยวันละ 1 ตัน เราก็มองเห็นว่ามันยังตกค้างในพื้นที่อยู่ เพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบว่าจะนำไปกำจัดที่อื่นก็ไม่คุ้ม จะขายก็ไม่คุ้มค่าเดินทาง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็เลยเอามาใช้กระบวนการในการเพิ่มมูลค่าในการแปรรูป เพราะฉะนั้นเองเราก็เลยมองเห็นมูลค่าของมันว่า เอ๊ะ เคยไปทำวิจัยในพื้นที่ ชาวบ้านในพื้นที่เองเขาก็มองเห็นว่าเราควรจะมองว่าเอามาใช้ประโยชน์อะไรมากกว่า เพราะว่าถ้าเอาไปเผาเขาก็รู้ว่าเกิดเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเราก็เลยมองเห็นว่าชาวบ้านเองเนี่ยเขาก็เห็นว่าสิ่งนี้ควรจะนำไปแปรรูปหรือเพิ่มมูลค่า บดผสมโฟมให้มันมีขนาดเล็กๆขนาดเล็กๆของเราเนี่ยในระยะแรกตอนในระยะแรกคำว่าขนาดเล็กก็คือไม่ได้เล็กมากก็คือประมาณขนาดเท่ากับก้อนอิฐให้โฟมมันมีขนาดเล็กลงเพื่อที่เวลาเอาไปผสมแล้วไปทดแทนพื้นที่มันจะได้เชื่อมประสานกันแล้วก็ไม่มีช่องว่างมากนักพอไม่มีช่องว่างมันก็จะไม่เปราะมันก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นดังนั้นในเฟส 2 ระยะที่2เนี่ยเราได้ร่วมมือนะคะทางคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏก็ได้ร่วมมือกันในการที่จะบดโฟมตู้เย็นตัวนี้โฟม PU นะคะโพลียูเรเทนให้มีขนาดเล็กลงพอเล็กมากๆเล็กจนเป็นผงเลยเนี่ยเวลาที่เอาไปผสมกับวัสดุก่อสร้างมันก็จะสามารถเนียนเป็นเนื้อเดียวกันได้แล้วเวลาที่ขึ้นรูปก็จะทำให้แข็งแรงแล้วก็ลดความเปราะลงค่ะ ตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่เราได้คือพวกอิฐปูทางเดินเพราะตอนนี้เทรนด์ในการทำสวน มาแรงแล้วก็บล็อกช่องลมบล็อกช่องลมก็จะเป็นบล็อกที่เราเห็นในคาเฟ่ร้านต่างๆอิฐปูทางเดินนะคะที่จะเป็นรูปร่างลักษณะต่างๆบล็อกปูช่องลมแล้วก็ Braille block Braille block นี่ก็คือพื้นที่คนตาบอดใช้ในการเดินก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆที่จะให้คนตาบอดสามารถสัมผัสได้แล้วก็สามารถทราบว่าจะหยุดจะเดินได้อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาได้จากกระบวนการการศึกษาของเราค่ะ